สวัสดีครับ Relax DD ก็มีคำคมมาฝากนะครับ วันนี้เป็นคำคมให้กำลังใจนะครับ เป็นคำคมสั้นๆ 18 คำคมด้วยกันนะครับผม เริ่มจาก ความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่คุณกล้าเดินไป จงอย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยความฝันของคุณไป ทุกความยากลำบากคือโอกาสให้คุณได้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็ได้ก้าวไปครึ่งทางสู่ความสำเร็จแล้ว แม้เส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน จงอย่ายอมแพ้ เพราะผลลัพธ์จะคุ้มค่ากับทุกความพยายามเสมอ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวกำหนดตัวคุณ แต่ให้ความตั้งใจของคุณทำให้คุณแตกต่างออกไป ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่การก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ทุกเช้าวันใหม่คือโอกาสใหม่ที่จะทำให้ดีกว่าเดิม อย่ามองความล้มเหลวเป็นอุปสรรค แต่มองว่าเป็นครูที่ช่วยสอนเราให้ประสบความสำเร็จ จงทำให้ความฝันของคุณใหญ่พอที่จะแบ่งปันกับคนทั้งโลกได้ หากคุณล้มลงให้ลุกขึ้นใหม่ เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการที่ไม่ยอมแพ้เสมอ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเป็นที่หนึ่งเสมอไป แต่มาจากการทำให้เต็มที่ในทุกสิ่งที่คุณทำ การเติบโตคือกระบวนการที่ต้องใช้เวลา อย่ารีบร้อน แต่ขอให้มีความอดทน อย่ารอให้ถึงวันพรุ่งนี้เพื่อเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากทำ จงเริ่มทำวันนี้เลย อย่าปล่อยให้สิ่งเล็กๆ ขโมยพลังของคุณไป จงโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญเสมอ ชีวิตเป็นของคุณ จงใช้มันในแบบที่คุณเชื่อว่าจะทำให้คุณมีความสุขที่สุด ความพยายามในวันนี้คือความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ สุดท้ายนะครับ ทุกวันคือโอกาสใหม่ที่จะเริ่มต้นใหม่และทำให้ดีกว่าเดิม ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คำคมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างกำลังใจและให้คุณมีพลังพร้อมรับมือกับทุกๆเรื่องเลยนะครับผม ครับ ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากติดตาม กดแจ้งเตือนหรือไม่ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผม Relax DD ก็พร้อมที่จะปรับปรุงหรือจะหาบทความข้อความดีๆ มาแชร์ให้ฟังกันอีกนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม